สำหรับข่าวสารที่เรานำมา Check Up กันในวันนี้นั้น ไม่ใช่ข่าวเปิดตัวรถยนต์ใหม่หรือกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับรถยนต์และจักรยานยนต์เหมือนเช่นเคยค่ะ แต่วันนี้เราจะพาคุณไปคลายร้อนกันถึงพัทยา ซึ่งซันยองและ เอจี คาร์ ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์จากแดนเกาหลี และรถยนต์นำเข้าอิสระทำเซอร์ไพรส์ช่วงหน้าร้อนด้วยการประกาศขยายไลน์ธุรกิจนำเข้า และจำหน่ายเรือหรูจากประเทศอิตาลี Crunchi เอาใจเศรษฐีกระเป๋าหนักราคาสูงสุดลำละกว่า100 ล้านบาท โดยนายวิรัตผลประดับประธานกรรมการบริหารบริษัทซันยองประเทศไทยจำกัด และบริษัทนำเข้ารถยนต์อิสระ เอจี คาร์ แอนด์ มารีน เปิดเผยว่า ทิศทางการดำเนินธุรกิจในเครือกลุ่มบริษัทสำหรับปี 2556 นั้น จะเน้นให้ความดูแลอย่างใกล้ชิดต่อลูกค้าเก่า ทั้งซื้อรถยนต์ซันยอง และรถยนต์นำเข้าทุกรุ่นเป็นพิเศษ พร้อมกับขยายกลุ่มลูกค้าเน้นเจาะไปที่ฐานลูกค้าเดิมของบริษัท ทั้งเครือที่เป็นบุคคลในระดับ VIP ใช้สินค้าแบรนด์ Luxury เป็นส่วนใหญ่ และนโยบายสำคัญในปี 2556 นี้ ถือการขยายฐานธุรกิจเข้าสู่ธุรกิจจัดจำหน่ายเรือยอชต์ภายหลังได้บรรลุข้อตกลงในการรับดำเนินการจัดจำหน่ายเรือแคนชี จากผู้ผลิตเรือรายใหญ่สัญชาติอิตาลี กลุ่มคันรีนอติโกคันชี SPA ให้บริษัทเป็นผู้แทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ภายใต้การจัดจำหน่ายของบริษัท ซึ่งได้จดทะเบียนใหม่ในนามบริษัท เอจี คาร์ แอนด์ มารีน จำกัด Crunchi เป็นเรือยอชต์ระดับหรู ผลิตโดย Crunchi อิตาลี SPA บริษัทผู้ผลิตเรือยอชต์รายใหญ่ในประเทศอิตาลี ที่มีประวัติศาสตร์การผลิตมายาวนานกว่า100 ปี หรือกำเนิดในปี 1866 เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักนิยมเล่นเรือ มีโรงงานผลิตเรือขนาดใหญ่ในอิตาลี 4 แห่ง และมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วโลก ทั้งอเมริกา แคนาดา ยุโรป และเอเชีย โดยผลิตและจำหน่ายเรือสปอร์ต cruiser hardtop flybridge outboard และ Traveler ราคาจำหน่ายเริ่มต้นตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไปจนกว่า100 ล้านบาทต่อลำค่ะ ในปีนี้บริษัทมีแผนจะลงทุนในเรื่องของโชว์รูมเรือและท่าเทียบเรือ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่ให้ความสนใจสั่งนำเข้าเรือจากบริษัท ซึ่งการจำหน่ายรถซันยอง รถยนต์นำเข้าและเรือแคนชีจะดำเนินการควบคู่กันไป โดยเน้นการเปิดตัวต่อสาธารณชนให้มากขึ้น ด้วยการออกรถโชว์ในพื้นที่ต่างๆ และร่วมงานคาร์โชว์ที่จะจัดให้มีขึ้นจากผู้จัดที่มีในเวลานี้ ตลอดปีอีก 5-6 งาน พร้อมทั้งจัดเตรียมแผนการตลาดและส่งเสริมการขาย เพื่อเพิ่มทางเลือกและความสะดวกให้แก่ลูกค้าที่สนใจสินค้าทุกประเภทในเครือบริษัท ตลอดจนเตรียมเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ไว้เซอร์ไพรส์กันในปีนี้อีกด้วยค่ะ